พนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนฟังทางนี้นะฟังทางนี้วันนี้ผม มาเป็นฝ่ายอากาศนะจะมา พาลูกค้ามาดูรถฟรีดาวน์นะว่ามีอะไรบ้าง ขาวๆอวบๆคันแรกเลยนะ toyota เฮ้ยไม่ใช่อีกแล้ว toyota ที่ไหนนี่มัน Honda City คันนี้ Honda City ปี สองพันสิบแปด นะฟรีดาวน์ไปเลยฟรีดาวน์ไปเลยนะขาวๆอวบๆอย่างนี้นะ ส้มผักเสียนส้มผักเสียนเมืองส้มผักเสียนไหลสมมติเลียนแบบทรงผมเขาอ่าต่อไปนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับผมคันนี้นะเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี อ่าเป็นตัว E นะคันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะ จัดฟรีดาวน์ไปอีกโอ้โหจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนแล้วกัน Mazda สองนะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสาม High นะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกัน เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะฟรีดาวน์เรียงกันกันหมดเลยเดี๋ยวดูคันต่อไปเลยนะคันต่อไปแล้วนะพี่น้องนะ อ่าคันนี้นะครับ Toyota Yaris Ativ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อ่าเหมือนกันเลยแต่คันนี้จัดฟรีดาวน์อีกแล้วนะครับคันนี้เป็นคันสีขาวนะถ้าลูกค้าท่านใดนะพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้รวมทั้งหมอหมอครูข้าราชการเขาบอกว่าเรียนแพทย์ได้เป็นหมอแล้วเรียนอะไรหนอถึงจะได้หมอมาเป็นแฟนว่าซันเด้อ่าต่อไปนะครับ Toyota Yaris Ativ อีกแล้วนะครับคันนี้ก็จัดฟรีดาวน์ให้เหมือนกันนะคุณลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะมีเงินเดือนเป็นสลิปนะครับผมก็สามารถแนะนำมามาที่เต็นท์สมชายคาร์เซ็นเตอร์เราได้เลยนะครับออกง่ายออกได้ออกได้ทุกอาชีพบริษัทจัดฟรีดาวน์ไปเลยทันทีไปแล้ว ร้านของเรา ยังไปไม่ได้ใช่ไหมร้านของเรามีสองสาขาสาขาแรกอยู่ที่อรัญญประเทศนะอยู่ที่อรัญประเทศก่อนจะถึงตลาดโรงเกลือสามกิโลเมตรนะเลี้ยวเข้าไปดูเข้าไปชมรถกันได้มีมากกว่าสี่ร้อยคันแน่นอนอ่าร้านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยถนนเส้นบ้านเก่านะครับถนนเส้นบ้านเก่าปากซอยยี่สิบสองนะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะก็สามารถเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนกันได้นะพี่น้องนะกับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ